สุกี้เวิลด์คลิปนี้นะคะ จะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมที่พักอาศัยในย่านเก่าแก่ของนครลอสแอนเจลิสกันค่ะ คลิปที่แล้วนะคะที่เราพาท่านผู้ชมไปชมย่านที่พักอาศัยเก่าแก่ของนครลอสแอนเจลิสที่เรียกว่าแฮนค็อกพาร์คมาแล้วนะคะ ครั้งนี้เราจะพาไปเยี่ยมอีกย่านหนึ่งค่ะที่อยู่ติดๆกันเลยนะคะ เรียกว่า Windsor Square ค่ะ ย่านนี้นะคะถือว่าเป็นย่านคนรวยเป็นมหาเศรษฐีอีกย่านหนึ่งนะคะ ที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้นะคะ หลายคนรู้จักแต่ย่านมาลิบู ย่าน Beverly ฮิลล์ใช่ไหมคะ ย่านนี้นะคะถือเป็นย่านที่พักอาศัยที่เก่าแก่และมีความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ที่ยาวนานค่ะ ถือเป็นย่านอนุรักษ์ทางประวัติศาสตร์เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวเช้าวันนี้นะคะ จะเดินออกกำลังกายที่ถนนเส้นนี้นะคะ รอสมอร์ แล้วก็จะพาท่านผู้ชมเยี่ยมชมบ้านไปด้วยนะคะ เริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะ นี่ก็เป็นตึกอาคารเก่าแก่นะคะ สูงประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั้น ค่าเช่าเนี่ยแพงมากเลยค่ะ สี่พัน ถึง หกพัน เหรียญต่อเดือนเลยนะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น ถึง สองแสน บาทค่ะ ตรงข้ามนะคะก็เป็นอพาร์ตเมนต์อีกอันนึงนะคะ เรียกว่า Windsor at Hancock Park นะคะ ค่าเช่าก็แพงลดหลั่นลงมานิดนึงนะคะ สามพัน ถึง สี่พันห้าร้อย เหรียญค่ะ ตรงนี้นะคะยังเป็นส่วนของ Hancock Park นะคะ ยังไม่ถึง Windsor Square ค่ะ ราคาก็ประมาณนี้แล้วนะคะ แถวนี้วิวสวยมากเลยนะคะ เหมือนยุโรปเลยค่ะท่านผู้ชม ใน แอล เอ เนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นวิวบ้านที่เป็นยุโรปแบบนี้นะคะ คิดว่าน่าจะมีถนนแถวนี้อยู่ที่เดียวนะคะ ตึกนี้ก็เป็นอพาร์ตเมนต์ให้เช่าเหมือนกันนะคะ ราคาคิดว่าน่าจะใกล้เคียงกันเลยค่ะ ตึกตรงนี้นะคะ เป็นมุมถนน Beverly นะคะ ค่าเช่าเนี่ยน่าจะประมาณ สองพันแปดร้อย เหรียญค่ะ ก็ราคาลดลงมาหน่อยนะคะ เป็นห้องสตูดิโอค่ะ มีสองชั้น แต่ว่าข้างในน่าจะดูดีอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามถนนนะคะ ตรงไปที่ Windsor Square ค่ะ ข้ามมาแล้วนะคะ บรรยากาศท่านผู้ชมคงเห็นนะคะว่าสวยมากนะคะ เขียวขจีต้นไม้นี่เยอะมาก เป็นย่านเก่าแก่ปลอดภัยไม่มี homeless นะคะ แล้วก็เป็นย่านประวัติศาสตร์ด้วย บ้านส่วนใหญ่นะคะ เขาจะค่อนข้างปลูกต้นไม้บังบ้านไว้นะคะ เพื่อความเป็นส่วนตัวค่ะ แล้วก็หลายครั้งเนี่ยถนนนี้นะคะ แถวย่านนี้เราจะเห็นกองถ่ายมาถ่ายหนังแถวนี้บ่อยๆค่ะ ย่านที่พักอาศัยแถวนี้นะคะ เป็นย่านเก่าแก่เป็นร้อยปีแล้วนะคะ แล้วก็เขายังคงรักษาเอกลักษณ์ของบ้านไว้ดังเดิมนะคะ เพราะว่าเป็นย่านที่นครลอสแอนเจลิสเนี่ยเขาอนุรักษ์ไว้ค่ะ และราคาบ้านเฉลี่ยแถวนี้นะคะ ประมาณ ห้าถึงสิบ ล้านเหรียญสหรัฐค่ะ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านถึง สามร้อยห้าสิบ ล้านบาทค่ะ ต้นไม้หน้าบ้านนะคะ แถวนี้ถ้าจะตัดถ้าจะเปลี่ยนแปลงต้องขออนุญาตทางนครลอสแอนเจลิสก่อนนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าถือว่าเป็นย่านประวัติศาสตร์ค่ะ และต้องปลูกต้นไม้ในพันธุ์เดิมด้วยนะคะ มองไม่ค่อยเห็นบ้านเลยนะคะ เพราะว่าต้นไม้เนี่ยเขาบังบ้านหมดเลยค่ะ จะมีบางหลังเท่านั้นที่พอจะ identify ได้นะคะว่าเป็นบ้านหลังไหน ต้นไม้ต้นใหญ่มากเลยค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาไปดูบ้านหลังนี้นะคะ บ้านสีขาวหลังขวามือนี้นะคะ เขามีรูปอยู่ในอินเทอร์เน็ตด้วย เลยเอามาฝากให้ดูกันนะคะ หลังสีขาวนี้นะคะ นี่ค่ะ หลังสีขาวนี้ ขวามือนี้นะคะ ทางเข้าติดถนนนี่คือหลังบ้านเขานะคะ ตรงนี้ต่างหากที่เป็นหน้าบ้านค่ะท่านผู้ชม สวยมากเลยนะคะ มีสระว่ายน้ำด้วย บ้านหลังนี้นะคะ ราคาเกือบ สิบเอ็ด ล้านเหรียญสหรัฐนะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทค่ะ เดี๋ยวเราไปชมการตกแต่งของบ้านกันดีกว่านะคะ ว่าจะสวยเลิศหรูสมกับราคาแค่ไหน ดูแล้วนะคะ คิดว่าบ้านหลังนี้น่าจะเป็นบ้านในฝันของใครหลายๆคนนะคะ แต่ว่าราคาเนี่ยแพงมากเลยนะคะ ถือว่าเรามาดูเป็นอาหารตาแล้วก็ได้ไอเดียในการตกแต่งบ้านแบบฝรั่งกันละกันนะคะ เดี๋ยวไปกันต่อเลยค่ะ แล้วสังเกตได้ว่าบ้านแถวนี้นะคะ หรือว่าในนครลอสแอนเจลิสเนี่ย สีบ้านเนี่ยเขาจะเป็นโทนใกล้ๆกันหมดเลยค่ะ สีครีม สีขาว สีอ่อนๆนะคะ หรือว่าสีแบบแนว earth tone นะคะ ว้าว บ้านสองหลังนี้สวยจังเลยนะคะ ว้าวอีกแล้วค่ะ ว้าวในความเก่าแก่ของบ้านนะคะ สีเนี่ยเป็นสีที่แบบเป็นบ้านในฝันเลยค่ะ เจ้าของบ้านเขามีรถเก่าคลาสสิกด้วยนะคะเนี่ย หูหลังนี้ก็สวยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันชัดๆค่ะ เขายังเก็บทางรถม้าเข้าข้างๆบ้านอยู่เลยนะคะเนี่ย ปกตินะคะจะชอบมาออกกำลังกายที่ย่านแถวนี้บ่อยๆค่ะ เพราะว่าบรรยากาศดีนะคะ ต้นไม้เยอะแล้วก็ปลอดภัยค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงค่ำเนี่ยก็ไม่มาเดินแถวนี้นะคะ คิดว่าก็น่าจะน่ากลัวเหมือนกันเพราะมันเงียบมากเลยค่ะ บ้านสวยๆแล้วก็น่าอยู่จังเลยนะคะ บ้านแถวนี้นี่นะคะเป็นทรงยุโรปเลยนะคะ เพราะว่าเขาเก่าแก่มาเป็นร้อยปีแล้วค่ะ บ้านหลังนี้ก็ว้าวเหมือนกันนะคะเนี่ย ไซส์ใหญ่ขนาดนี้นะคะ เท่าที่เช็คเนี่ยน่าจะมีมากกว่าสี่ห้องนอนค่ะ มองไม่เห็นเลยนะคะ บ้านหลังนี้มีทั้งรั้วมีทั้งต้นไม้เลยค่ะ บ้านหลังนี้ก็น่ารักนะคะ ทรงแปลกดีค่ะ แถวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าถ้าใครชอบแนวสถาปัตยกรรมนะคะ ถ้ามาดูแล้วก็จะได้ไอเดียในการตกแต่งหรือว่าสร้างบ้านนะคะ อ่า บ้านหลังเมื่อกี้ที่เราถ่ายแล้วไม่ค่อยเห็นนะคะ มองไกลๆนี่ก็สวยเหมือนกันนะ เดี๋ยวจะมีบ้านหลังหนึ่งที่เขาเพิ่งจะประกาศขายนะคะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมดูนะคะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยจะมีความคลาสสิกแค่ไหนนะคะ อดใจรอกันสักครู่นะคะ ใกล้ถึงแล้วค่ะ บ้านแถวนี้เนี่ยเก่าแก่ก็จริงนะคะ แต่ว่ารถของเจ้าของบ้านนี้ไม่เก่าเลยนะคะ ดูสิคะท่านผู้ชม รถยี่ห้อราคาแพงๆทั้งนั้นเลยนะคะแต่ตัวเจ้าของบ้านเนี่ยจะแก่หรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจจริงๆค่ะ เพราะไม่เคยเห็นเลยค่ะ ลืมเล่าไปเลยนะคะว่าย่าน Windsor Square นี้นะคะ เป็นย่านของที่อยู่อาศัยของผู้ที่มีชื่อเสียงในสังคมนะคะ แล้วบ้านของ mayor หรือนายกเทศมนตรีนครลอสแอนเจลิสก็อยู่ย่านนี้เหมือนกันค่ะ ที่นครลอสแอนเจลิสนี่เขามีถังแยกขยะเป็นสามถังเหมือนกันนะคะ ก็ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมกันค่อนข้างดีเหมือนกัน บ้านหลังนี้สีสวยนะคะ เหมือนสไตล์สมัยรัชกาลที่ห้าเลยนะคะ มาถึงแล้วนะคะ บ้านหลังที่เขากำลังเปิดขายอยู่ค่ะ บ้านหลังนี้ค่ะ นี่ค่ะ เขาจะมีป้ายติดประกาศนะคะว่า property ชิ้นนี้นะคะ เป็นบริษัทของบริษัทไหนที่เขากำลังขายอยู่ค่ะ สามารถติดต่อโทรไปได้เลยนะคะ แล้วถ้าสนใจเข้าไปดูบ้านนะคะ ก็โทรติดต่อล่วงหน้าให้เขาอะเปิดบ้านให้เราดูได้เลยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ มีมูลค่าเกือบ แปด ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ตีเป็นเงินไทยก็น่าจะประมาณ สองร้อยแปดสิบ ล้านบาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของบ้านกันดีกว่านะคะ อันนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ backyard นะคะ หรือเป็นพื้นที่ด้านหลังของบ้านค่ะ ดูสิคะ มีสระว่ายน้ำ มีมุมโซฟาด้วยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยดูไม่เก่าเลย แล้วก็ดูคลาสสิกมากๆ เดี๋ยวดูภายในบ้านกันบ้างนะคะ ว่าเขาตกแต่งสวยแค่ไหน ดูแล้วเป็นไอเดียในการตกแต่งบ้านได้ดีเลยใช่ไหมคะ บ้านฝรั่งเนี่ยเขาตกแต่งน่าอยู่จริงๆค่ะ ข้างนอกบ้านเนี่ยตัวบ้านดูเก่าแก่ดูคลาสสิกนะคะ แต่ว่าภายในเนี่ยเขาตกแต่งดูโมเดิร์นดีนะคะ ถือว่าครั้งนี้นะคะก็พาท่านผู้ชมมาชมบ้านสวยๆในย่านเก่าแก่ในนครลอสแอนเจลิสกันอีกแล้วนะคะ หวังว่าท่านผู้ชมจะชอบนะคะ แล้วถ้าชอบช่วยกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะปิดท้ายด้วยเสียงเฮลิคอปเตอร์ของกรมตำรวจนครลอสแอนเจลิสหรือ แอล เอ พี ดี นะคะ ที่บินลาดตระเวนนะคะ ดูแลความปลอดภัยของชาวนครลอสแอนเจลิสกันค่ะ
เฮลิคอปเตอร์